เนต้าเอ็กนี่ ยี่ห้อนี้รถไฟฟ้านี่ เนต้าเอ็กซ์ ที่นี่รถนี้4-5 แสนมั้งนะ ไม่ถึงนะ
4-5 แสนให้ถูกแค่ ขนาดรถนั้นธรรมดาก็6-7 แสนแล้ว
รถไฟฟ้านี่ ไอ้รถ
รถไฟฟ้าไม่ดีหรอกว่ะผมดูข่าวเห็นไหม
ขับไปโครมไปอ่ะ
แล้วก็ไอ้เวลาชาร์จแบตเห็นไหม ไปจอดชาร์จตามบ้านเห็นไหมที่มันออกข่าวอะไรที่ว่าแบตระเบิดน่ะ ขี่ไปก็ไฟไหม้รถนั่นน่ะ อันตรายไม่เอาหรอกไม่รู้ไม่ชอบนะ แต่เห็นคนนิยมกันใช้กันเยอะแล้วนะ
เห็นเยอะนะตามท้องถนนเห็นเยอะเลย
แต่เห็นกันเยอะแต่ก่อนไม่ค่อยมีนะ แต่ทุกวันนี้เห็นกันเยอะแล้ว
ใช่ใช่
มหาชอบเหรอ
ไม่ชอบมันขี่ไปมันลมพัดปลิวอ่ะ
มันเบามันปลิวมันเขาเรียกว่ามันอะไรมัน
ว่างั้นเถอะ แต่ถ้าเอามา
ดูแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรอก
ขับแกร็บได้นะแกร็บคาร์นะ
ใช่ถ้ามาเก็บขับแก๊ปคาร์น่าจะโอเคอยู่ แต่เห็นเขาใช้กันเยอะนะตามเป็นไม่เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วงานเด้งแล้วไปไหนอ่ะไปไหน
เอามาแล้วสวยสวยสวยเอายังเอายัง ไม่เอา
ไปไหน
81 บาท
81 บาทไปไหนล่ะ โอ้ยไป
สุขุมวิท 13
สุขุมวิท 13ไปตอนนี้ก็รถติดที่ไม้เลยรถติดออกได้ไหมอ่ะให้มหาชอบมหาชอบ
ไม่ไปเหมือนกันขี้เกียจไป
<laughs>
โอ้แอดดิเซนไป
แล้วเวลางานมาก็ไม่ไปแล้วบ่นว่าไม่ได้งานโอ้มหาแน่นอนจริงเลยมหาเนี่ย <laughs> วันนี้